ฮัลโหลค่ะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเตรียมโต๊ะไว้ให้เลยค่ะท่านประธาน ค่ะ
บอสคะ บอสเรียกพวกเรามามีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อ พอดีบริษัทของเราปิดดีลงานใหญ่ได้ ผมก็เลยจะพาพวกคุณไปเลี้ยงฉลอง
ฉลอง จริงเหรอคะบอส
จริงครับ เดี๋ยวพวกคุณไปรถผมนะ ไปกินมื้อเที่ยงกัน
ได้ค่ะบอส ฝนมีบุญได้นั่งรถบอสเลยเหรอคะเนี่ย
โธ่คุณก็พูดไปคุณฝน
ก็มันจริงนี่คะบอส
ไปเตรียมตัวกันได้แล้วครับ เดี๋ยวผมไปรอที่รถ
นี่เราคงได้ไปกินที่ร้านอาหารหรูๆแน่เลยอะ
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ ดิวงานใหญ่ขนาดนี้ได้ มีเหรอ ที่บอสจะพาไปร้านธรรมดาธรรมดา
แน่นอนต้องเป็นร้านห้าดาวแง่ นี่น่ะเหรอคะร้านอาหารที่บอสจะพาพวกเรามาเลี้ยง
นั่นสิคะ งานเลี้ยงบริษัทเลยนะคะ
ใช่ครับ ร้านนี้อร่อยมาก
หยีบะหมี่ถ้วยแปดแจกให้ขอทานยังไม่มีใครกินเลย
แหวะ ไม่เห็นจะน่ากินตรงไหน
พวกคุณสองคนตามสบายเลยนะ เดี๋ยวผมขอตัวไปทำธุระก่อน
ค่ะบอส
คุณลูกค้าคะ ถ้าจะรับอะไรเพิ่มเรียกได้เลยนะคะ
ที่ร้านนี้มีแต่บะหมี่อย่างเดียวเหรอ
ใช่ค่ะ
นี่ร้านบะหมี่จริงปะเนี่ย ทำไมมันดูซอมซ่อสกปรกแบบนี้อะ
ที่นี่ร้านบะหมี่ค่ะ ขายบะหมี่อย่างเดียว สะอาดถูกหลักอนามัย ถ้าอยากกินอย่างอื่น ก็ไปร้านอื่นค่ะ
นี่เธอเป็นแม่ค้าภาษาอะไร ทำไมพูดจาไม่ดีใส่ลูกค้า
อ้าว ก็ คุณลูกค้าพูดจาไม่ดีใส่กันก่อนนี่คะ
แต่พวกฉันมีสิทธิ์ที่จะพูด เพราะพวกฉันเป็นลูกค้า แม่ค้าอย่างเธอ ไม่มีสิทธิ์จะมาต่อล้อต่อเถียงอะไรทั้งนั้น
ทำไมจะไม่มีสิทธิ์คะ
เป็นไงบ้างครับ บะหมี่อร่อยไหมครับ
ยังไม่ได้ทานเลยค่ะบอส พวกเรารอทานพร้อมบอสค่ะ
เอาเหรอครับ งั้นเรามากินกันเลยดีกว่าครับ หืม นี่สิ สมกับเป็นบะหมี่ที่อร่อยที่สุดในโลก
ฝน
บะหมี่ถ้วยแปลกเนี่ยนะ อร่อยที่สุดในโลก ไม่เห็นจะน่ากินตรงไหนเลย
นั่นสิ create หม้อได้แย่สุดๆ อย่างกับหลุดออกมาจากหมู่บ้านบางละจัน
เอ้า กินสิครับคุณฝนคุณหยก เดี๋ยวเย็นแล้วมันจะไม่อร่อย
ค่ะบอส
ค่ะบอส
เอ้าคุณหยก กินเยอะๆเลยสิครับ
ค่ะ
รสชาติก็งั้นๆไม่เห็นจะอร่อยเลย
บอสคะ ครั้งหน้าไม่เอาร้านนี้แล้วนะคะ รสชาติแย่มาก
บอสคุณคงภูมิใจน่าดูที่มีลูกน้องชอบแขวะแถมยังชอบหาเรื่องคนอื่นอีก
นี่เธอ
ไม่เอานะ นี่เรามาเลี้ยงฉลองกันนะ อย่ามีเรื่องกันเลย
จริงยายแม่ค้านั่นน่าเหมือนไส้ชะมัดเลย
ถ้าบอสไม่ห้ามนะ โดนฉันไปแล้ว
อืมแต่ฉันว่าร้านแบบนั้นก็แอบอร่อยอยู่นะ
อร่อยก็จริง แต่ไม่มีคนเข้าหรอก ของวิปลาสเกิน
นี่มันยายแม่ค้าร้านบะหมี่นี่ เธอมาทำอะไรที่นี่ กล้าดียังไงไปนั่งเก้าอี้ของบอส
ใช่ เป็นแค่แม่ค้าขายบะหมี่ลุกออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่รู้ จะทำไม
หืม ลุกเดี๋ยวนี้เธอไม่มีสิทธิ์มานั่งเก้าอี้ของบอสลุกเว้ย
แหม พวกเธอนี่พูดกันดีๆไม่เป็นเลยเนาะ
สรุปเธอมาทำอะไรที่นี่ อย่าบอกนะว่าเธอมาส่งบะหมี่ให้บอส
ถ้าส่งเสร็จก็กลับไปซะสิจะมาเสนอหน้าอะไรตรงนี้
ฉันไม่กลับ
หืมนี่แก
หยุดนะ นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
เออก็ ยังแม่ค้าขายบะหมี่นี่สิคะมานั่งที่เก้าอี้บอสโดยไม่ขออนุญาตแถมยังมาพูดจาให้ร้ายหยกกับฝนอีกค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะมันจะมาทำร้ายฝนฝนก็เลยป้องกันตัวเฉย
เชื่อพวกเขาเหรอคะ พี่แบ๊ก
นี่แกเป็นใครถึงมาพูดจากับบอสแบบนี้
ๆขอโทษบอสเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่ต้องหรอกครับ เพราะบีม เขาคือน้องสาวของผม
น้องสาว
ใช่ค่ะ พี่แบ๊กคือพี่ชายของฉัน
พี่ชายเป็นถึงท่านประธานแต่ทำไมน้องสาวถึงไปเป็นคนขายบะหมี่ได้ล่ะคะ
พี่ชายก็ส่วนพี่ชาย ฉันก็มีธุรกิจทำในส่วนของฉัน มีแต่พวกเธอนี่แหละ ชอบคอยแต่จะดูถูกคนอื่น
ดูถูกอะไร เออ บอสคะพวกเราไม่เคยทำนิสัยแบบนั้นเลยนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะพวกเราเป็นคนดีมาก
พอเถอะครับเลิกแถกันได้แล้ว ผมเห็นท่าแท้พวกคุณตั้งแต่วันนั้นแล้วครับ
อ้าว ก็ คุณลูกค้าพูดจาไม่ดีใส่กันก่อนนี่คะ
แต่พวกฉันมีสิทธิ์ที่จะพูดเพราะพวกฉันเป็นลูกค้า แม่ค้าอย่างเธอ ไม่มีสิทธิ์จะมาต่อล้อต่อเถียงอะไรทั้งนั้น
ทำไมจะไม่มีสิทธิ์คะ
เป็นไงบ้างครับ บะหมี่อร่อยไหมครับ
บอสรู้
บอสเห็ น สวยแล้ว
ครั้งนี้ผมจะหักเงินเดือนของพวกคุณเพื่อเป็นการลงโทษ แล้วพวกคุณก็เลิกดูถูกคนอื่นได้แล้วนะ ใครจะทำอาชีพอะไรชอบแบบไหนมันก็เป็นสิทธิ์ของเขา บางทีเขาอาจจะมีมากกว่าพวกคุณก็ได้ เลิกซะนะนิสัยแบบนี้
ค่ะบอส
พวกเราเข้าใจแล้วค่ะ
วันนี้ก็แกงส้มอีกแล้วเหรอโยก
นั่นสิ พวกเรากินแต่อาหารใต้มาหลายวันแล้วนะ
กินแล้วก็กินอีกได้ของอร่อยนี่ถือว่าน้อยครั้งแล้วนะที่บ้านฉันเรากินกันทุกวัน มามามาเลิกถามแล้วกินกันเถอะ
กินเถอะ
ร่อยนักหนานี่
จริงอยากกินทุกวันเลย
ไม่ไหวอ่ะเผ็ดมากเลยอ่ะ
ฉันก็เหมือนกันแสบท้องไปหมดแล้วมันเผ็ดเกินอ่ะ
โยกฉันขอเงินที่เหลือหน่อยสิฉันจะเอาไปซื้ออย่างอื่นกิน
ฉันใช้ซื้อกับข้าวไปหมดแล้วไม่มีคืนให้หรอก
เอ้า แล้วแบบนี้พวกฉันจะกินอะไรอ่ะ
ก็ช่วยไม่ได้ พวกแกกินกันไม่ได้เองจะมาโทษพวกฉันไม่ได้นะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันกินนี่แหละ กินข้าวเยอะๆ ใส่กับน้อยๆ เดี๋ยวรสเผ็ดมันก็ลดลงเอง
ไม่ได้สิว่ากินไม่ได้ก็คือไม่ได้ แบบนี้ไม่เอาเปรียบกันไปหน่อยเหรอหารเงินเท่ากันแต่พวกฉันไม่ได้กินพวกเธอกินได้กันอยู่สองคน
พวกฉันไม่ได้ห้ามให้เธอกินซะหน่อย มีแต่เธอนั่นแหละเรื่องมากไม่กินเอง
ก็พวกฉันกินไม่ได้นี่ถ้ารู้ว่าพวกฉันกินไม่ได้ก็ควรเปลี่ยนเมนูอื่นบ้างปะนี่อะไรซื้อแต่เมนูที่ตัวเองชอบไม่สนคนอื่นเลยพอกินไม่ได้ก็มาโทษว่าเป็นความผิดของพวกเราอีก
ก็มันเรื่องจริงนี่เผ็ดแค่นี้จะอะไรนักหนาที่บ้านฉันเขาก็กินกันแบบนี้ อ๋อ หรือว่าเห็นฉันเป็นคนใต้ก็เลยจะดูถูกกันทางอ้อมด้วยวิธีนี้มันไม่
ฉันไม่เคยดูถูกใครจะคนที่ไหนก็คนเหมือนกันนั่นแหละ ไปว่ะไม่ต้องฝืนกินแล้วไปหาข้าวข้างนอกกินกันเถอะ
ว่า ช่วยมาดูงานตรงนี้ให้หน่อยสิเดี๋ยวต้องรีบส่งให้ลูกค้าแล้ว
ใช่ใช่ของฉันด้วย มาช่วยทำตรงนี้หน่อยสิ ฉันทำไม่เป็น
ได้ได้ แต่รอแป๊บนึงนะ ฉันยังไม่ว่างเลย
โอ๊ยเพื่อนขอให้ช่วยแค่นี้ก็ไม่ได้ห่วงแต่งานตัวเอง นี่งานของลูกค้าคนสำคัญเลยนะ
สงสัยจะตอบปัดเพราะขี้เกียจ เธอแค่ไม่อยากมาช่วยพวกเราใช่ไหมล่ะวะ งานของเธอน่ะมันง่ายนิดเดียว ทำแป๊บๆก็เสร็จ ช่วยมาดูของพวกเราสองคนก่อน
ถ้ารีบมาพวกเธอก็ทำเองสิว่าเขาก็มีงานของตัวเอง ทำงานมาก็ตั้งนานจะให้วาเขาช่วยตลอดเลยหรือไง หัดเรียนรู้ด้วยตัวเองซะบ้างสิ
ชื่อว่าถ้าไม่ใช้ก็อย่าเดือดร้อนแทนฉันไม่ได้ขอความช่วยเหลือจากเธอ
เอาเวลาที่สร้างซ้อนคนอื่นไปทำงานตัวเองให้เสร็จตา อย่าให้เห็นนะว่าเธอก็ให้ว่าช่วยเหมือนกัน
ถึงฉันจะให้วาช่วยก็เป็นการแนะนำไม่ใช่ให้ทำแทนเหมือนพวกเธอ
บีมบีมไม่เป็นไร ฉันทำได้ งานฉันก็ใกล้จะเสร็จแล้ว ตรงไหนหยก
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะ หมดนี่นั่นแหละ
ฉันด้วยนะ ฉันไม่อยากให้งานฉันพลาด งั้นฉันฝากเธอทำเลยแล้วกัน
อืม
พวกฉันสองคนกลับก่อนนะว่า อย่าหักโหมงานหนักล่ะ
ใช่ เพราะไม่ว่าเธอจะตั้งใจทุ่มเทกับงานแค่ไหน ตำแหน่งหัวหน้าก็ไม่ใช่ของเธออยู่ดี
ไปก่อนนะบ๊ายบาย
ไป
ว่า ทำไมเธอต้องช่วยหยกกับเดี่ยวขนาดนั้นด้วย ดูสิงานตัวเองทำไม่ทันหมดแล้วเนี่ย
ฉันไม่กล้ามีปัญหากับสองคนนั้นหรอก เขาเป็นถึงหลานของผู้จัดการ ฉันกลัวโดนไล่ออก เพราะถ้าเกิดฉันโดนไล่ออกขึ้นมา ครอบครัวฉันจะลำบาก
ฉันเข้าใจเธอนะว่า แต่ถ้าเธอไม่พูด เธอก็จะโดนสองคนนั้นเอาเปรียบแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะ
ฉันก็พอรู้ แต่ไม่เป็นไรหรอก เอาเป็นว่าเธอเองก็อย่าไปขัดแข้งขัดขาสองคนนั้นมากเลยนะ เดี๋ยวโดนไล่ออกเหมือนคนก่อนหน้านี้ ฉันยังไม่อยากเสียเพื่อนใหม่ไป
ยังจะมาห่วงคนอื่นอีก รีบกลับบ้านล่ะ อย่าลืมดูแลตัวเองด้วย
อืม ฉันจะดูแลตัวเองอย่างดี ไม่ต้องห่วง เธอกลับก่อนเถอะ
โอเค เจอกันพรุ่งนี้นะ
อืม
ป่านนี้ลูกค้าคงตกลงดีลงานกับโรงงานเราไปแล้วไม่แกก็ฉันได้เป็นหัวหน้าแน่นอน
ชีวิตเราสองคนนี่มันดีเนาะ งานที่ทำก็มีคนช่วย แถมยังจะได้ตำแหน่งสูงๆมาแล้ว
ฉายเดียวชีวิตโม่เราสองคนมันดีมีเหมือนคนบางคนต้องอยู่เป็นเงาคอยช่วยเหลือคนอื่นอยู่ข้างล่าง จมอยู่กับตำแหน่งเดิมๆเงินเดือนก็น้อย <laughs> อุ้ย ป้าโทรมา หลับดีว่า
ต้องเป็นข้าวดีแน่นอน
ฮัลโหลป้า จะโทรมาชมยกกับเดียวที่ปิดดิวได้ใช่ไหมคะ ฮะ ลูกค้ายกเลิก จริงเหรอ
ไอ้ไรนี่ยกมันเป็นบันผือใส่ไม่เป็นบันนี้
ลูกค้าไม่พอใจ ที่เอกสารมีความผิดพลาดเยอะ เข้าว่าบริษัทเราไม่น่าเชื่อถือก็เลยยกเลิกโปรเจกต์ไป
มันเป็นไม่ได้ผือ ว่าแกให้เราแล้วไม่ใช่เออ มีคนแก้ไขไฟล์เมื่อเช้าที่เราส่งไปไม่ใช่อันที่ว่าแก้ไขให้
ไม่ความว่าพื้อ ว่ารู้ว่าเป็นแก แกแกล้งพวกฉันใช่ไหมทั้งหมดนี่เป็นแผนของแกเหรอฮะ
สารภาพมาเดี๋ยวนี้นะ แกเป็นคนเปลี่ยนเอกสารพวกฉันใช่ไหม
แกเองก็อยากจะแย่งตำแหน่งหัวหน้าไปใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่นะ ฉันไม่ได้ทำ ฉันก็ทำแค่ส่วนที่พวกเธอบอกให้ฉันทำเท่านั้นแหละ
ถ้าไม่ใช่แกแล้วจะเป็นใคร
ฉันเอง ฉันนี่แหละ คือคนที่ส่งไฟล์ต้นฉบับไป
บีม เราทำไมเธอถึง ประธานบริษัท
ประธานบริษัท
ใช่ ฉันคือเจ้าของโรงงานนี้ ที่ฉันส่งไฟล์นั้นเพื่อที่ลูกค้าจะได้เห็นผลงานจริงๆของพวกเธอไม่ใช่ผลงานที่ให้คนอื่นทำแทนให้ เธอสองคนหลอกใช้แถมยังกลั่นแกล้งวาอีก เห็นเขาไม่สู้และมีแบ็คเป็นถึงผู้จัดการเลยคิดจะทำอะไรก็ได้อย่างนั้นเหรอ
เออคุณบีมครับพวกเราขอโทษครับพวกเราเห็นว่าขอให้วาช่วยวาก็ช่วยตลอด ถ้าให้ช่วยอีกครั้งก็คงไม่เป็นอะไร
เขาช่วยหนึ่งครั้งก็แปลว่าเขามีน้ำใจอยากช่วย พวกเธอไม่ควรเอาน้ำใจส่วนนี้มาเป็นข้ออ้างความเห็นแก่ตัวของตัวเอง
ฉันเข้าใจแล้วค่ะคุณบีม พวกฉันจะไม่ทำอีกแล้ว ว่า ฉันขอโทษนะ ฉันผิดเองแหละที่เห็นแก่ตัว
ฉันก็ด้วย ฉันเคยชินที่มีเธอทำงานให้ตลอดเลยถือตัว ฉันขอโทษนะ
ตลอดเวลาที่ฉันเฝ้าดูพฤติกรรมของพวกเธอทุกคน ฉันเลยตัดสินใจได้แล้วว่าจะยกตำแหน่งหัวหน้าให้ใคร ฉัน จะยกตำแหน่งหัวหน้า ให้กับวา
ฉันเหรอคะ
ใช่ เพราะเธอคือคนที่เหมาะสมที่สุด
ขอบคุณนะคะคุณบีม ขอบคุณจริงๆค่ะ
ถ้าตั้งใจทำงานเองตั้งแต่แรกก็คงได้เป็นหัวหน้าไปแล้วมั้ง
ไม่ต้องแรงมันเจ็บใจ
นี่แหละนะ ในบางครั้งการปฏิเสธการช่วยเหลือคนอื่นก็ไม่ใช่สิ่งที่ผิด อย่าปล่อยให้ตัวเองได้ดูแลคนอื่นจนลืมดูแลตัวเอง
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน